สวัสดีครับผม FC ทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มีหลาย ๆ ท่านที่อยู่ต่างประเทศนะครับ แล้วก็ ต้องการนะครับให้ บริษัทคุณชัยไทยปราตุงนะครับ ช่วยดูแลเกี่ยวกับทางด้าน กฎหมายนะครับ แล้วก็ให้ความรู้คนไทยในต่างประเทศในฐานะเราหาข้อมูลให้ วันนี้ ภรรยาท่านหนึ่งที่แต่งงานกับสามีชาวเยอรมัน
ค่ะ
ถามว่ากฎหมายประเทศเยอรมนี ร้ายไหมแรงไหมสุดๆแต่ก็ยังมีฝรั่งที่ตบตีนะรูปภาพนี้นะก็ยังตบตีภรรยาอยู่ที่
ค่ะ
ต่างประเทศ
ค่ะ
และต้องบอกไว้ก่อนว่ามันไม่ใช่ครั้งแรก อันนี้ก็ ตรงนี้นะครับโดนกระแทกนะนี่โดนกระแทกนะครับผมนะ ก็เป็นรอยบกช้ำนะครับ แล้วก็แขนนะครับ แล้วก็ข้อมือต่างๆด้วยนะครับ อันนี้ข้อมือนะเนี่ยข้อมือเนี่ยก็โดนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องการเป็นสื่อนะครับ แล้วก็ต้องการ หาวิธีการแก้ปัญหา เอาตรงๆนะครับผม FC เอาตรงๆ FC ครับ คือตอนนี้คนไทยที่อยู่ต่างประเทศอ่ะ บางคนไม่กล้าไปหาตำรวจ บางคนไม่กล้าไปหาทนายความ บางคนแค่อะไรอยู่กับสามีรอสามี กลัวสามีว่าเฮ้ยเขาหย่าร้างกับฉันแล้วเนี่ยจะไม่มีที่ไป อันนี้คือปัญหาหลักของคนไทยที่อยู่ต่างประเทศ และไม่พยายามที่จะแจ้งความไม่พยายามที่จะยังไงอ่ะ ไปหาหน่วยงานช่วยเหลือ ปัญหานี้เป็นปัญหาใหญ่สำหรับ คนไทยที่อยู่ต่างแดนเลยผมอยากให้คนไทยที่อยู่ต่างแดนลุกขึ้นมาสู้ได้แล้วครับ เพราะว่า สิ่งที่เราทำไปเนี่ยเพื่อสังคมคนไทยที่อยู่ต่างแดน โดนขู่โดนบีบบังคับ โดนทำร้ายร่างกายหลายรอบแล้วของคุณก็ยังทนอยู่นั่นแหละ ถ้าเป็นเมียฝรั่ง ไปตั้งนานแล้ว
ค่ะ
เมียฝรั่งเขาไม่สนใจนะบีนะเขาแจ้งความเลยไปฉันไม่เอาแล้ว
ค่ะ
แต่คนไทยทนทนทน รู้ไหมทำไมถึงทน
เพราะว่าบางทีเหมือนเราก็ต้องเหมือนแบบต้องอาศัยเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราอาจจะด้วยความที่เราอยู่ต่างแดนนะคะแล้วพอเราไม่รู้จักใครหรือเราหาที่พึ่งไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เลยทำให้เราต้องแบบต้องทนอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่
แต่เราจำเป็นต้องทนไหม
ไม่จำเป็นเลยค่ะจริงๆเราไม่จำเป็นเลย
แล้วทำไมพวกคุณไม่รู้ข้อมูล เพราะฉะนั้นวันนี้เราเอาข้อมูลดีๆมาให้ FC ได้รับทราบรับรู้ทางประเทศต่างประเทศนะครับ แล้วก็ประเทศไทยก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับผมไม่ใช่ว่าคุณอยู่ต่างประเทศแล้วต้องมา ยังสู้ฮกให้สามีอย่างเดียว
อืม
ก็คือบูชาสามีถ้าจะไม่มีสามีฉันอยู่ไม่ได้ การทำร้ายร่างกายการขู่นะบังคับต่างๆ ไม่สามารถมันผิดกฎหมาย เพราะฉะนั้น FC ท่านที่เข้ามาดูเราในจุดนี้ขอความกรุณากดไลค์กดแชร์ด้วยครับเนี่ยในกรณีถ้าทำร้ายร่างกายนะครับผมถ้าทำร้ายร่างกายเนี่ยจะแก้ปัญหากันในดีนะครับผมอ่ะ
ค่ะ
ขอคำชี้แจงนะครับผมได้เขียนไปแล้วนะครับ
ค่ะในกรณีที่แบบว่าเราถูกทำร้ายร่างกายสิ่งแรกที่เราต้องทำนะคะคือไปโรงพยาบาลทันทีค่ะเพื่อไปให้แพทย์ออกใบรับรองแพทย์ให้เรามาเป็นหลักฐานนะคะ ค่ะ
ครับผม
สองคือแจ้งความค่ะความรุนแรงในครอบครัวคืออาญาแผ่นดินนะคะ
หมายความว่านะครับอาจจะขอโทษที
ฟ้อง ฟ้อง ค่ะ
คือทำไมผมบอกว่า ถ้าประเทศไทยแจ้งความใช่ไหม
ค่ะ
ทำไมผมบอกว่า ต้องไปโรงพยาบาลคุณโดนทำร้ายร่างกาย ครับผมคุณโดนทำร้ายร่างกายคุณต้องไปโรงพยาบาลเพราะว่าต้องการหลักฐานเพราะตำรวจบางคนไม่ได้เห็นหัวคุณเลย
ค่ะ
ช่วยฝรั่ง เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนไทยที่อยู่ต่างแดนต้องใช้อะไรต้องใช้หลักฐานเป็นการที่บังคับว่าเฮ้ยตำรวจเว้ยดูดิฉันโดนสามีทำร้ายร่างกาย
ค่ะ
บางครั้งตำรวจมันมีบ้านพักฉุกเฉินแต่ถ้าเป็นคนต่างคนชาวเยอรมนีเขาช่วยเลยแต่คนไทยเธอก็พักที่นั่นแหละดีแล้วทำไมถึงเป็นอย่างนี้ล่ะ
ค่ะ
ทำไมสาวไทยไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาข้อกฎหมายมาใช้ได้เลยและตำรวจไม่ได้ดีทุกคนตำรวจประเทศเยอรมันเลวก็มี ผมเคยครั้งหนึ่งนะ
ค่ะ
ไปแจ้งความกับผู้หญิงไทยโดนทำร้ายร่างกายตำรวจเนี่ยถือปืนโพสว่าเราเป็นคนร้ายอ่ะ
อืม
กลับกลายว่าเราเป็นคนร้ายไม่ใช่ว่าคนกระทำคือสามีเขาแต่เขาถือปืนพกนี้ตลอดเวลาเขาจับมันจังเลยเหมือนผมกับที่ไปแจ้งความเหมือนเราทำร้ายร่างกายสามีมึงจะบ้าว่าตำรวจเยอรมัน เขาไปแจ้งความว่าโดนทำร้ายร่างกายเนี่ยเลือดกบปากเลย
ค่ะ
แต่ผมก็พาเขาไปโรงพยาบาลนะครับแล้วก็มีหลักฐานตำรวจถึงทำให้แต่ถ้าคุณไม่มีหลักฐานอยู่ในมือมัดมือจริงๆตำรวจก็ไม่ทำให้เลย เพราะฉะนั้นการที่คุณนะครับผมการที่คุณจะทำอะไรสักอย่างผมแนะนำว่าให้คุณนะครับผมไปหาที่โรงพยาบาลมีพยานหลักฐานทางแพทย์เขียนไปแพทย์ให้มีรอยบกช้ำทางนี้ทางนี้จากนั้นไปหาหน่วยข้าราชการสตรีและเด็กเข้าช่วยเหลือมีทนายฟรีให้ด้วยเพราะฉะนั้นคนไทยที่อยู่ต่างประเทศอย่าโกหกผัวมากนัก นะครับอ่ะขออีกใหม่ครั้งหนึ่งครับ
ค่ะก็คือหนึ่งสิ่งแรกที่ต้องทำคือไปโรงพยาบาลทันทีเก็บใบรับ
เพื่อหลักฐาน
ค่ะเก็บใบรับรองแพทย์เป็นหลักฐาน สองก็คือไปแจ้งความเพื่อเอาหลักฐานไปยืนยันให้กับตำรวจ ค่ะแล้วก็ความรุนแรงในครอบครัวคืออาญาแผ่นดินฟ้องได้ทั้งไทยและต่างประเทศ
ครับ ครับ
ค่ะสามเด็กมีสิทธิ์ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายคุ้มครอง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะถ้ามีลูก
ค่ะ
แล้วตบตีต่อหน้าลูกนะครับผม
ค่ะ
ตบตีต่อหน้าลูกนะครับแล้วตอนนี้ต้องระวังเลย FC ถ้าเขาตบตีหน้าลูกมันดีไหมสำหรับการเด็กที่มาดูพ่อแม่ตบตีดีไหม
ไม่ดี
ไม่ดีเพราะฉะนั้นหน่วยข้าราชการที่นั่นเขามีสตรีเด็กที่ช่วยเหลือตัวนี้
ค่ะ
ถามต้องเสียเงินไหมไม่ต้องเสียเงินนะครับ FC ครับก็คือว่าหน่วยงานเขาช่วยเหลือคุณแบบฟรีจะมีบ้านพักฉุกเฉินให้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
คุณต้องหาความรู้ FC ไม่ใช่ว่ามันงกหัวหาแต่สามี ถ้าสามีไปแจ้งความแล้วเดี๋ยวสามีไม่อยู่บ้านสามีต้องออกจากบ้านไปแล้วบีบบังคับ50 เมตรห้ามเข้าใกล้เพราะเป็นบุคคลอันตราย
ค่ะ
คุณจะมานั่งกลัวสามีทำไมเขาทำร้ายร่างกายคุณขนาดนี้ นะครับผมไม่แนะนำนะเขาทำร้ายร่างกายคุณขนาดนี้แล้วคุณจะมานั่งกลัวสามีเพราะคนไทยบางคนมึงอยู่ที่นั่นต่อไปดีแล้วอย่าทำปัญหากับสามีเลยทำไมต้องกลัวเขาด้วยล่ะ ถ้าสมมติว่าคุณทำร้ายร่างกายเขาเขาไปหาตำรวจตำรวจมาว่า มาจับคนไทยคุกเข่านะแล้วจับเลยนะแต่ฝรั่งไม่จับฝรั่ง
ค่ะ อืม
แปลกไหมล่ะไอ้ฝรั่งเลวน่ะก็มีตำรวจเลวก็มี
ค่ะ
มาคนไทยปุ๊บน่ะพอภรรยาตบทำร้ายร่างกายสามีปุ๊บเขาจับ ใส่นี่เลยนะ ครับแต่ฝรั่งทำไม่จับไม่ทำอะไรทั้งสิ้นมันพวกเดียวกัน
ค่ะ
เนี่ยพวกเดียวกันเพราะฉะนั้นจะทำอะไรมีหลักฐาน
อืม
คุณต้องมีหลักฐาน F4 ถ้าไม่มีหลักฐานจบเลยนะ ต่อครับผม
ค่ะก็คือกรณีที่มีเด็กนะคะก็มีสิทธิ์ได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายค่ะ
มีอะไรไหมครับ
ค่ะเท่านี้ค่ะ
เท่านี้เนาะ
ค่ะเบื้องต้นก็มีหลักๆก็คือเท่านี้ค่ะเบื้องต้นหลักๆก็มีเท่านี้และด้วยความที่แบบเราก็เข้าใจแหละค่ะว่าเราคนไทยแล้วไปอยู่ที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะด้วยความที่เราอาจจะไม่รู้ข้อกฎหมายไม่ได้รู้แบบว่าไม่มีความรู้ในด้านนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ฮะ
แล้วก็อาจจะโดนข่มขู่ทำร้ายอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยความที่อย่าง FC คนนี้ค่ะเขาก็ได้มาปรึกษาคุณชัยนะคะ
ใช่
ก็เลยได้ความรู้แล้วก็ข้อกฎหมายไปอย่างเงี้ยค่ะตามที่
ฮะ เราได้เขียนจดหมายไปหาหน่วยข้าราชการด้วยจะมีทนายฟรีให้ไม่ต้องจ่ายนะเราเขียนจดหมายไปเขียนไปหาจดหมายทางหน่วยข้าราชการตอนแรกเราติดต่อทางอำเภอว่าเนี่ยบุคคลนี้นะมีใบแพทย์จากทางโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วแต่ตำรวจไม่ให้ความร่วมมือเท่าไหร่ตำรวจเร็ว
ค่ะ ค่ะ
มันต้องให้ความร่วมมือ
ค่ะ
นะครับผมที่เยอรมันน่ะตำรวจดีก็มีนะตำรวจเร็วมันก็มีนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็บอกเขาทุกอย่างหมดเลยไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะจากนั้นปุ๊บหน่วยข้าราชการเขาก็มีห้องพักให้
ค่ะ
ก็ห้องพักฉุกเฉิน
อืม
แต่ผมบอกว่าไม่ผมต้องการว่าสามีต้องออกจากบ้านไปภรรยากับลูกอยู่ที่นั่นต่อ
อืมค่ะ
ภรรยากับลูกอยู่ที่นั่นต่อแล้วสามีบอกว่าไม่ภรรยากับลูกต้องออกไปมึงจะออกหาหอกทำไมล่ะ มึงก็ต้องไปสามีลูกผู้ชายหรือเปล่าต้องออกไปถ้าทำผิดตบทำร้ายร่างกายเนี่ยบางครั้งเขาผลักลูกเนี่ยเขาผู้หญิงเขาบอกเขาผลักลูกเนี่ยเขาเมา ตอนไม่เมาเขาดีหมดอย่างแต่เมาปุ๊บเขาผลักลูกลูกเมียทำร้ายร่างกายทั้งสองคนจริงๆนะต้องติดคุกนะ
อืม
แต่เป็นไงพวกเดียวกันภรรยานั่นเองหรือเปล่าภรรยานั่นเองคือเอาความเร็วใส่ภรรยาหมดเลยภรรยาก็พูดไม่ได้ ภาษาก็ไม่เคยรู้เรื่องกฎหมายก็ไม่รู้เรื่องก็เลยติดต่อทางบริษัทเรามาตอนนี้มีหน่วยงาน นะครับผม ช่วยเหลือไปเรียบร้อยแล้วเราติดต่อไปทางหน่วยงานช่วยเหลือสีเด็กแล้วก็มีทนายฟรีให้ไม่ต้องจ่ายเงินนะครับแล้วก็ เราจะแจ้งว่าขอให้สามีเขาออกจากบ้านไปอยู่ที่ไหนเรื่องมึง
ค่ะ
ก็ภรรยาต้องอยู่ที่นี่กับลูก
อืมค่ะ
แล้วห้ามเข้าใกล้50 เมตรด้วย แล้วทนายความได้ฟรีแล้ว
อืม อ๋อ
ติดต่อไปแล้วได้ฟรีแล้วนะครับทนายความได้ฟรีแล้วครับทางเราก็บอกโอเคจบหน้าที่เรานะแต่ถ้าคุณสามารถปรึกษาหารือถ้าเอกสารไม่เข้าใจก็สามารถปรึกษาหารือให้เราแปลได้นะครับอันนี้เราก็ส่งไปแล้วแล้วก็ส่งหน่วยงาน สีเด็กเรียบร้อยแล้วที่อำเภอนั้นนะส่งไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นคนไทยครับเราไม่ต้องกลัวยิ่งมีลูกเราคุณได้ยิ่งได้เปรียบ คุณจะกลัวเขาทำไมและฝากเตือนนะเพื่อนๆทั้งหลายบีนะ
ค่ะ
มันจะมีเพื่อนที่เฝือกทั้งหลายอย่าไปทำอย่างนั้นเลยอย่าไปทำกับเขาอยู่อย่างนี้ล่ะให้เขาดูแลแต่ไปเดี๋ยวไม่มีสามีเพื่อนอยู่ไม่ได้อยู่ได้ครับ ถ้ายิ่งมีลูกสามารถอยู่ได้
ค่ะ
ไม่ต้องกลัว อย่าล้างก็อย่าล้างไปเลยคุณมีสิทธิ์ที่อยู่นั่นต่อได้
ค่ะ
หาผัวใหม่ดีกว่าเอาง่ายๆผัวนี่ไม่ดีก็หาผัวใหม่ที่นั่นดีกว่า หน้าตาคุณยังสวยหาใหม่ตั้งเยอะครับผมเพราะฉะนั้นครับผมแนะนำว่าถ้าใครมาทำร้ายร่างกายคุณอันดับแรกคืออะไรบีไปไหน
ไป โรงพยาบาล
โรงพยาบาลเพื่ออะไร
เพื่อมีหลักฐานในการถูกทำร้ายร่างกายเพื่อไปยืนยันกับทางตำรวจค่ะว่าเราถูกทำร้ายร่างกายและเรามีบาดแผลแล้วก็แพทย์ก็วินิจฉัยมาให้แล้ว
ถูกต้อง ถ้าเราไม่มีหลักฐานตำรวจหลักฐานอยู่ไหนล่ะ ตำรวจนี่มันขี้เจ้าเล่ห์นะ
ค่ะ
ตำรวจบอกว่าหลักฐานอยู่ไหนนะเธอไปก่อนเธอเมาหรือเปล่าบางครั้งมันพูดเธอเมาหรือเปล่าเธอกลับไปปะกลับบ้านไป
ค่ะ
เพราะฉัน ต้องมีหลักฐานให้มันดู มันถึงทำถ้ามันไม่ทำก็ ไม่ทำตามหน้าที่
ค่ะ
นะครับผมเพราะฉะนั้นเราทุกคนที่อยู่ต่างประเทศสาวไทยที่อยู่ต่างประเทศอย่าก้มหัวให้สามีคุณคุณมีสิทธิ์ใช้มาตราตามกฎหมายของประเทศนั้น
ค่ะ
ทางประเทศเยอรมนีสวิตเซอร์แลนด์ออสเตรเลียหลายๆประเทศโซนฝรั่งสามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับประมาณนี้ครับเป็นไงบ้างได้ฟังข่าวนี้แล้วเป็นไง
ค่ะ
ตบตีขนาดนี้
ก็ ค่ะก็คือก็น่าเห็นใจนะคะด้วยความที่อยู่ต่างที่แล้วก็ด้วยภาษาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะวัฒนธรรมอะไรพวกนี้ก็แตกต่างกันแล้วทำให้แบบว่าบางทีการที่เขายอมเขาอาจจะถูกข่มขู่หรือกลัวหรือด้วยความที่อยู่ต่างที่อะค่ะอย่างที่บอกอะค่ะ
ครับ เนี่ย
งั้นพอมาปรึกษาทางบริษัทคุณชัยเราก็ให้คำแนะนำแล้วก็
ครับ
ให้เขาไปหาทนายและซึ่งสิ่งที่ดีคือมีทนายฟรีแล้วก็มีห้องพักฉุกเฉินให้กับเขา
ใช่แต่ผมไม่ให้เข้าห้องพักฉุกเฉินนะผมให้ลูกกับเมียอยู่ที่บ้านไอ้สามีต้องออกไป
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เราประสานงานให้ทุกอย่างก็จบงานของเราแล้ว
ค่ะ
สิ่งที่เราช่วยได้ก็ช่วยแต่ขออย่างเดียวพูดความจริง
อืม
อย่ามาโกหกมดเท็จ นะครับอันนี้ผมไม่ชอบนะใครมาให้ทางบริษัทเราช่วยเหลือแล้วโกหกนู่นโกหกเอาความดีใส่ตัวเองความเลวใส่คนอื่นผมไม่เอานะ
ค่ะ
พูดความจริงมา ความจริงแค่นั้นที่ช่วยคุณได้ แต่ถ้าคุณมาโกหกเท็จเนี่ย ผมช่วยคุณไม่ได้หรอก
ค่ะ
ประมาณนี้แล้วกัน วันนี้ก็ไลฟ์สดประมาณนี้เพื่อให้สาวไทยที่อยู่ต่างประเทศนะหรือสาวไทยที่อยู่ประเทศไทย คุณมีสิทธิ์ครับที่แจ้งความได้นะครับคุณมีสิทธิ์ที่แต่สาวไทยประเทศไทยบางคนอ่ะผมพูดตรงๆนะ งอมืองอเท้าขอสามี พอเราบอกไปแจ้งความสิ เดี๋ยวไม่มีเงินจ่ายเดี๋ยวสามีไม่จ่ายให้ค่ะ เราก็ไม่ได้ทำงานค่ะ ผมไม่เข้าใจสาวไทยบางคนที่เป็นเมียฝรั่งอะ ทำไมคุณไม่ทำงาน คุณไปรอส่วนบุญจากสามีเดี๋ยวเขาให้เงินเองค่ะขี้เกียจทำงาน พอจะเลิกกันปุ๊บเขาตบตีทำร้ายร่างกายปุ๊บเนี่ยกลับกลายว่าไม่แจ้งความ ผมก็ไม่เข้าใจสาวไทยที่อยู่ประเทศไทยมันทำไมไม่แจ้งความ ในฐานะเราเป็นเจ้าของประเทศ ถ้าสมมติว่าบีมีสามีฝรั่งแล้วเขาตบตีบีบีทำอะไร
ก็คือต้องแจ้งความไปขอใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลก่อนอะไรเงี้ยค่ะก็แจ้งความเพราะแน่นอนเราต้องรักษาสิทธิ์แล้วก็ปกป้องตัวเองอยู่แล้วค่ะ
อันนี้คือบีเนี่ยแต่คนอื่นเหมือนบีทำงานผมใช่ไหมกลับบ้านยังเจอสามีใช่ไหม
ค่ะ
แต่นี่ผู้หญิงไทยหลาย ๆ คนที่อยู่ที่ไทยเนี่ย เขาไม่ทำอะไรเลย อยู่บ้านรอไปวันๆขอมือจากสามีขอเงินจากสามี พอจะเลิกปุ๊บอ้าวแล้วจะอยู่กินยังไงคะนี่คือปัญหาหลักของคนสาวไทยมีฝรั่งที่อยู่ประเทศไทย
ค่ะ
ผมคิดว่าให้คุณพึ่งตัวเองมากกว่า จะพึ่งฝรั่งนะทำมาหาเงินครับ ไม่ใช่มาพึ่งฝรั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 ่งอย่างเดียว ผมไม่แนะนำนะ ให้พึ่งตัวเองมากสุดนะครับ จะภูมิใจมากกว่านี้ และฝรั่งก็บอกเธอมันอยู่กับฉันแค่อยากได้เงินเท่านั้นแหละอ่ะมันก็พูด เพราะว่าอะไรเพราะของเงินมากิน
อืมค่ะ
เราต้องพูดเรื่องจริง บางคนรับไม่ได้ ขอโทษทีครับ ผมจะพูดเรื่องจริง เพื่อให้คนไทยในประเทศไทยและต่างประเทศ เปิดหูเปิดตาให้สว่างได้แล้วว่าควรทำไงบ้างครับผม วันนี้เราไลฟ์สดแบบสั้น ๆ แต่เนื้อหาเต็มๆอ่ะภาษาเหนือมาครับผม
ค่ะ ขอบคุณเจ้าFC ติดตามเพจคุณชัยไทยบรตุงนะเจ้า จะได้ถ้ามีเรื่องอย่างตีแบบว่าจะปรึกษาหรือบ่ฮู้ข้อกฎหมายหรืออย่างนะเจ้าก็สามารถเข้ามาปรึกษาพูดคุยกันได้นะเจ้าทางคุณชัยก็จะมีคำแนะนำ ตีดีๆตีจะส่งต่อให้กับ FC ทุกคนนะเจ้า ขอบคุณเจ้า
ครับ สวัสดีครับผม